ว่ากันว่าที่เกาะล้านน่ะ วินาทีที่ภาพตรงหน้าเป็นความจริงที่ชัดเจน
สวัสดีค่ะ
และไม่ใช่เพียงความฝัน
นกสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงอิสรภาพ และถ้าเราสามารถโบยบินไปที่ไหนก็ได้ อย่างไม่มีข้อจำกัดล่ะ ออกไปทำกิจกรรมสุดหวาดเสียวเมื่อชีวิตจะต้องหลงทาง กับการเดินทางข้ามเกาะเพื่อไปยังสถานที่สุด unseen
ในบางทีสถานที่ที่หลาย ๆ คนนึกไม่ถึงอาจจะเป็นที่ที่พิเศษก็ได้
ก่อนเดินทางไปเที่ยวทะเลมาดูกันว่าเราเตรียมตัวยังไงกันบ้าง คือมีคนถามเราเยอะมากเลยว่าเราดูแลผิวยังไง ทำไมเวลาถ่ายวิดีโอออกมา ทำไมถ่ายรูปออกมา ทำไมผิวเรียบเนียนจัง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเคล็ดลับของเราอ่ะมันมีอะไรบ้างและเราทำอะไรบ้าง ไปไปดูกัน ตอนนี้กำลังเดินทางไปเลยค่ะ ก่อนออกเดินทางจริงๆ เรามาแวะเตรียมความพร้อมกันที่ At Home Clinic กันก่อน คลินิกตั้งอยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่างทริปนี้จะมีการใส่ชุดว่ายน้ำ วันนี้เราเลยเลือกทำโปรแกรมเลเซอร์ด้วยเครื่อง Cutera CoolGlide ค่ะ ตัวเครื่องเป็นรองเท้า เอ็น ดี แยก มาตรฐานจากอเมริกาเหมาะสมกับขนมากที่สุด เราเองเป็นคนหนึ่งที่ต่อจะให้เดินทางบ่อย แต่จะหาเวลาดูแลตัวเองอยู่สม่ำเสมอ และเรื่องขนตามร่างกายก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ เพราะจะส่งผลต่อความสบายตาและความสบายใจของเราเอง อย่างสิ่งที่เราทำเป็นประจำและขาดไม่ได้เลยก็คือการเลเซอร์ขนรักแร้แขนขา ด้วยผิวที่เรียบเนียนมากขึ้นจากการเลเซอร์จะทำให้เวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นเลยค่ะ ตัวเครื่อง Cutera CoolGlide จะปล่อยความเย็นผ่านหัว ทำให้ลดอาการเจ็บได้ดีมาก และยังเข้าถึงทุกส่วนของร่างกาย ตัวเลเซอร์จะทำลายไปจนถึงรากขน นอกจากขนจะหายแล้ว ใต้วงแขนของเรายังเรียบเนียนขึ้นด้วยค่ะ CoolGlide Vantage เขาเป็นเลเซอร์ที่ได้รับรองว่าปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ เลยค่ะ คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถเลือกได้ตามสภาพผิว และขนาดของเส้นขนของเราได้ จะได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นหลังจากที่เราเลเซอร์ไปแล้วเราคิดว่าทุกสถานการณ์เป็นโอกาสของชีวิตค่ะ เพราะอย่างนั้นการเตรียมพร้อมอยู่เสมอเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ผิวที่ดีจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะทำอะไรออกไปเจอใครก็ไม่ต้องกังวล สำหรับครั้งนี้ยูจะพาทุกคนมาเที่ยวทริปใกล้ๆที่พัทยาค่ะ ถึงเราจะมาพัทยากันแล้วหลายครั้ง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเมืองนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายมิติจริงๆ เราเริ่มต้นเช็คอินกันที่ Arbor Hotel and Residence พัทยา เรียกได้ว่าที่นี่เป็นที่พักสไตล์ Service Apartment ที่มีจุดชมวิวบนดาดฟ้าที่สวยแห่งหนึ่งของพัทยา ตัวโรงแรมจะไม่ติดทะเล แต่จะมีวิว rooftop สาดน้ำที่สวยจึ้งมาทดแทน มุมอาจจะแปลกๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจจับกล้อง นี่คือ welcome drink ของที่นี่ อร่อยมาก มีความแบบ สดชื่นแบบเหมือนม็อกเทล แต่ว่าแอบสังเกตว่าจริงๆแล้วว่าถ้าใครมาที่โรงแรมเนี่ย ก็คือเขาจะมีเป็นบาร์เทนเดอร์ที่เสิร์ฟเป็นม็อกเทลไว้เป็น welcome drink ให้สำหรับแขกที่เข้ามาพักด้วยนะ หอมด้วยอ่ะ อืม สดชื่นมาก ชัน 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 อืมอร่อย เดินทางมาไกลๆ ถ้าได้ welcome drink แบบนี้ก็คือแบบหายเหนื่อย
ในส่วนของห้องนอนพื้นที่กว้างขวางไม่อึดอัด เตียงนอนจะเป็นขนาด king size มีทีวีติดอยู่ปลายเตียง เครื่องอำนวยความสะดวกที่ครบ สามารถนอนดูทีวีได้แบบชิลๆ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่ ยี่สิบสาม นะคะ เพื่อไปคาเฟ่กัน จริงๆแล้วอะถ้าใครไม่ได้มาพักที่นี่ก็สามารถมาคาเฟ่ที่นี่ได้ แต่ว่าบอกเลยว่าคาเฟ่ที่นี่คือสวยมาก เพราะว่าอยู่บนตึกสูง แล้วก็เราก็จะได้เห็นถึงวิวของทะเลที่สวยมาก
และสำหรับสายที่มีความสุขกับการชิมอาหารอร่อยๆ ที่นี่เขามีร้านอาหาร Fundamental ชั้นที่ ยี่สิบสาม ด้วยร้านอาหารมีดีไซน์เป็นกระจกเกือบทั้งห้อง คุณจะได้เห็นวิวเมืองพัทยาแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเซตของหวาน afternoon tea ค่ะ เรียกได้ว่า
อืม อร่อยมาก เราจะได้รับเซต afternoon แบบนี้ ได้ เห็นปะ อืม อร่อยมากอืม อร่อยมาก อืมปกติเราไม่ค่อยกินของหวานอะแต่ของหวานที่นี่อร่อย อืม ส้มคือแบบส้มอะ อืม ส้มหยุด อร่อย อร่อยมาก อืม อืม อืมน้องพังหน่อยแล้ว เนี่ยทุกคนดูถ้าใครชอบดาร์กช็อกโกแลตอยู่แล้ว แล้วทุกคนลองนึกภาพแบบความดาร์กช็อกโกแลตที่ไม่ขมจนเกินไป แต่สัมผัสได้ถึงความเป็นช็อกโกแลตที่แท้จริง บวกกับมีความ creamy อยู่ข้างใน แล้วก็ไส้เอ่อแล้วก็ซอสของ ตัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะบลูเบอรี่เออแบบมันดีมาก
อาจเพราะสองวันที่แล้วฝนเพิ่งหยุดตกไป ทำให้ช่วงบ่ายวันนี้ท้องฟ้าน่ารักมาก เหมือนกับว่าเป็นภาพที่หลุดมาจาก Pinterest เลย
แล้วก็จะออกจากที่พักแล้วนะคะ ขับไปประมาณไม่เกินสิบนาทีก็จะถึงแหละ แล้วเราก็จะขึ้น จริงๆแล้วอ่ะเรานัดคนเรือไว้ประมาณสี่โมงครึ่ง ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วอ่ะ
สี่โมงยี่สิบสี่
สี่โมงยี่สิบสี่นะ แล้วเราก็จะไปถึงสี่โมงครึ่งพอดีตามที่แมปบอก โอ้โห เป็นคนตรงต่อเวลาแล้วก็เป๊ะมากนะคะ หรือเปล่าหรือเปล่า ก็คือจริงๆอ่ะ ถ้าใครจะมาเล่น parasailing อ่ะ พี่เขาแนะนำว่าถ้าไม่ได้ต้องการ ในรอบที่คนเยอะมากๆ หรือว่าเป็นรอบที่มีทัวร์ของชาวต่างชาติอะแนะนำให้มาช่วงเย็น เพราะว่าช่วงเย็นอะคนจะน้อย แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเช้าก็แสงสวยเหมือนกัน อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอะจะได้ไปเล่น parasailing แล้ว
ขับรถห่างจากที่พักเพียง สิบ นาที เราก็มาถึงหน้าหาดพัทยา จุดนี้จะเป็นจุดที่พี่พนักงานขับเรือมารับเราเพื่อไปเล่น parasailing เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เห็นแสงอ่อนๆของทะเล เราว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆกับการเล่นกิจกรรม extreme เพราะแดดจะไม่ร้อนจนเกินไป ในช่วงเช้าจะมีทัวร์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก ถ้าอยากลองเล่นกิจกรรมแต่ไม่รู้จะเริ่มช่วงเวลาไหน เราว่าช่วง สี่ถึงห้า โมงเย็นถือเป็นช่วงที่เหมาะสมมากๆ
พี่เขาจะรับเราไปอีกทีนึงเหรอ เหรอ อ๋อ รับไปอีกลำนึงใช่ปะ โอ้ย เห็นไหมดูสิ พอแบบมั่นใจแล้วกล้าท้าแดด เป็นไง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ตา ทีนี้ อ่า เริ่มจากเราต้องถอดถุงเท้าก่อน คือ เราใส่ถุงเท้ามาทำไมก่อน งงอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ ถอดถุงเท้าก่อน เพราะว่าเราต้องลงเรือแล้วจะจมไหมเนี่ย ไม่จมเนาะ นี่ แป๊บนึงนะ เออเราใส่ถุงเท้ามาทำไมเนี่ย นี่ เป็นไง พอได้ปะอุ๊ย นี่นี่เรากระเป๋าใหญ่ ปั๊บ อ่า โอเคปะเฮ้ย เรา ใช่เหรอ แล้วพี่เขาต้องขับเข้ามาอีกปะ ลุ้นว่าพี่เขาจะมาไหม สรุปพี่เขาก็มาแล้ว แตน เห็นเรือลำนี้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละคือพี่เขาเอง โอเค ไปคลัช ก็ เดี๋ยวไปขึ้นเรือกัน อ๋อ เก้าอี้ โอเค เขามีเก้าอี้ให้เรา ชุบ ชุบ โอเค อึ๊บ โอ้ โอเคค่ะ ว้า ชุบ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค อ๋อ ต้องใส่อย่างนี้ ชึบ หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หนักอยู่นะ อันนี้เอาอันนี้ อันนี้ไม่หนูไม่โดนใช่ไหมคะ โอเค ชึบ อ่า เขาจะมี safety ตรงนี้ ตรงแขน ตรงขา โอเค โอ้แล้วก็รัดตรงนี้
นั่นหน่อยนะ
โอเคค่ะ แน่นหน่อย
โอเคเนาะ โอเคยังครับ พร้อมยัง โอเค ไป
Parasailing ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะ เมื่อเล่นแล้วทุกคนจะก้าวผ่านความกลัวของตัวเองได้อย่างแน่นอน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ฝึกความกล้าและความกลัวได้เป็นอย่างดี สามารถเล่นได้ในประเทศไทยจะมีทั้งพัทยาหัวหิน รวมไปถึงเกาะล้าน อย่างวันนี้เราก็ได้มาเริ่มขึ้นกันที่หาดพัทยา
ว้าว ทุกคนคือมันแบบ you know ว้าวว้าว ว้าว ว้าว แกสูงมาก อ่ะ ทุกคนเราจะได้เห็น ลงเซิร์ฟสกีเหมือนฉันเป็นโดรนอยู่เลยอ่ะตอนเนี้ย ว้าว สุดๆไปเลยแก ว้าวเอ้ย สุดยอด ตายถ้าฟ้ามาตากล้องเรามาคือแบบฟ้าตายแน่ๆเลยอ่ะแบบอย่างเงี้ย นี่แต่มันแบบดีมากว้าว มีความแบบว่าโต้ลมด้วยอ่ะแกนี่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  ว้าว
Parasailing เป็นเครื่องเล่นชนิดหนึ่งที่มีการเคลื่อนที่โดยใช้แรงดันลม จากพาราเลสที่มีลักษณะคล้ายชูชีพ ติดกับเรือสปีดโบ๊ทเมื่อแล่นออกไปแล้วพาราเลสจะรับแรงลมและทำให้ค่อยๆลอยขึ้น เป็นเทคนิคเดียวกันกับการเล่นว่าวเลยค่ะ ส่วนค่าเล่นต่อหนึ่งรอบจะอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อ สาม นาที แต่ถ้าเทียบกับวิวด้านบนแล้วก็เรียกได้ว่าคุ้มค่า ถึงจะเป็นเวลาแค่ สาม นาทีแต่ความรู้สึกด้านบนนั้นเหมือนนานมากค่ะ ส่วนตัวเราว่าไม่น่ากลัวขนาดนั้น เหมือนมีบางสิ่งขนาดใหญ่ที่ค่อยๆกำลังดึงเราขึ้นจากสองฝั่งของแขนทั้งสอง ตอนขึ้นไม่มีการกระชากทำให้เรารู้สึกว่าขึ้นได้แบบสบายๆ ด้วย parasailing จะมีที่นั่งที่บรรจุคนอยู่ติดด้านล่างพาราเลส ผู้เล่นอย่างเราจะสัมผัสได้ถึงท้องทะเลและชายหาดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรายังสามารถมองเห็นวิวจากความสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรเลย เป็นความรู้สึกร่องลอยอย่างอิสรภาพอยู่เหนือผิวน้ำราวกับนกบนท้องทะเล หลังจากทำกิจกรรมเสร็จพี่ๆพนักงานก็จะขับสปีดโบ๊ทเพื่อมาส่งเราที่หน้าชายหาดที่เดิม หรือถ้าใครอยู่ที่พักติดชายหาดก็สามารถให้พี่เขาขับไปส่งที่หน้าโรงแรมได้
ค่ะบ๊ายบายอีกทีหนึ่งค่ะ
ด้วยความหลากหลายมิติของเมืองพัทยา นั่นเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนถึงกลับมาที่นี่แล้วหลายครั้ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองที่อยู่ใกล้กรุงเทพที่พอมาอยู่ในรูปแบบกิจกรรมเราก็เท่สุดๆไปเลย ช่วงยามเย็นผ่านไปไวอย่างทุกวันค่ะ พระอาทิตย์ที่ค่อยๆลาลับขอบฟ้าและเริ่มติดขอบทะเล อีกสัญญาณหนึ่งที่กำลังบ่งบอกว่า
ว้าว แล้วก็อันนี้ค่ะ
เป็นทูน่าทาท่า
ใช่ โซฟานิ่มมาก ไม่เคยไปที่ไหนที่เป็นห้องอาหารแล้วแบบโซฟายวบลงไปขนาดเนี้ยแบบดีมากเลยอะ เราสั่งอาหารไปสามอย่าง แล้วก็ตอนนี้หิวมาก แอบแอบเงียบเหมือนกันเนาะ แต่ว่า <laughs> อร่อยมากก็ เป็นเหมือนพิซซ่าหน้ากุ้งแต่ดีมาก มีความแบบ เป็นอาหารคาวเค็มๆตัดกับครีมมี่ที่ไม่มีความเลี่ยนเลย คุณอยากไป ต้องตัดเนาะเป็นไร ขอไปกินต่อแล้ว <laughs> เวลาเคี้ยวยิ่งเหมือนคนแก่ วันนี้เราก็มาดื่มกาแฟกันที่คาเฟ่ก่อนที่เราจะข้ามเกาะไปที่เกาะล้านค่ะ ซึ่งก็แอบเห็นว่าจริงๆแล้วอะ เมล็ดกาแฟนี่มันมีหลายสายพันธุ์มากเลยเนาะ คือแบบ อย่างที่อยู่ตรงหน้าเราอะก็คือเรียงรายกันเยอะมาก และที่เนี่ยเขามีเมล็ดกาแฟถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถึงแปดสายพันธุ์เลย คือเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบ และแต่ละเม็ดกาแฟก็จะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกัน มีกลิ่นที่ไม่เหมือนกัน บางอันก็มีความเปรี้ยว อย่างแก้วเนี้ยของเราอ่ะ ก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึง อืม เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือรอบบ่ายสอง อ่ะ ตอนนี้ประมาณบ่ายกว่าๆแล้วเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าพัทยาเดินทางง่าย พื้นที่แต่ละพื้นที่อยู่ใกล้ๆกัน ห่างกันนิดหน่อย เราก็เลยเผื่อเวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นทุกคน อ่ะ ชน เชื่อชน ชน
เราแปะพิกัดมาที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮ บริเวณนี้จะมีจุดรับฝากรถรับรองด้วยค่ะ เราสามารถจอดรถหนึ่งวันหรือหลายวันก็ได้ ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นก็จะแตกต่างกันตามระยะเวลา การเดินทางโดยเรือใหญ่ค่าบริการจะอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อเที่ยว ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ในวันนี้เราขึ้นแบบสปีดโบ๊ทค่ะ พอเวลามีอยู่จำกัดก็จะตกคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าใครที่ชื่นชอบการทำกิจกรรมทางน้ำเกาะล้านก็ตอบโจทย์ในเรื่องกิจกรรมเหมือนกัน ไม่ว่าจะตกหมึก ดำน้ำ เจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ท และยังมีมุมสวยๆรอบเกาะไว้ให้ถ่ายรูปอีกด้วย
สู้ชีวิตมาก สรุปไม่ได้กางแล้วล่มหนึ่ง
เกาะล้านตัวเลือกอันดับต้นๆ ในกลุ่มสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ธรรมชาติ ที่มีชายหาดสวยน้ำทะเลใส และกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราสามารถไปเช้าเย็นกลับได้ เมื่อข้ามฝั่งไปแล้วก็ยังมีที่พักรองรับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวแบบ สองวันหนึ่งคืนได้เหมือนกัน
เอ่อพี่คะ เอาตำปูปลาร้าไม่เผ็ดมากอีกหนึ่งครกค่ะ ทำไมไม่เหมือนที่คิดไว้วะ <laughs> อ่า ในความคิดเราอ๋อได้ครับ ในความจริง <laughs> เหมือนไม่รับรู้แต่ว่ารับรู้แล้วนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าวันไหนที่เจอคนไม่น่ารักใส่อะแค่เราน่ารักก็พอแล้ว ร้านส้มตำร้านเนี้ยชื่อว่าตำยกยอ จริงๆแล้วอ่ะเป็นร้านที่คนในพื้นที่อ่ะแนะนำเรามาอีกทีนึง อืม อืมนี่สั่งปะ กรอบมาก อืม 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 คนอีสานจ้ะอืม น้ำปลาร้าดีใจตาเหรอ ถามจริง
จริงเหรอแสบตาเหรอ
อืม ข้างหลังเราอ่ะจะมีจุดชมวิวที่สวยมาก คือเหมือนด้านล่างจะเป็นแบบ เป็นทราย ไม่ได้เล่นกันเนาะแล้วก็มีคนเล่นน้ำทำกิจกรรมมีสปีดโบ๊ทแบบเยอะมาก สวยจังฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดี สวัสดี จะไปไหนล่ะ เอ้า อยู่ไหนอะฮะ
หาดสมัยใช่ไหม
ที่มีถ้ำ
ที่มีถ้ำอะค่ะ
ที่มีถ้ำค่ะ
ที่มีถ้ำ
หาดสมัย
หาดสะแมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปทางไหนคะ
ไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ
ไปดูเลย
อ๋อ อ๋อ
ต้องไปหน้าบ้านก่อนครับไปหน้าบ้านก็มีทาง
โอ้ยเหมือนมาคนละฝั่งแต่
อ๋อ
จี พี เอส ถูกไหมเนี่ยว้ายอุ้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 ย โอ้
ต้องแปะใหม่ละ อันนี้เอาให้หนูเหรอคะ อ่า จับไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือแผนที่ที่พี่เขาให้มา พี่เขาใจดีมากให้แผนที่เรามาด้วย
ดูเป็นไหม
ดูไม่เป็น <laughs> ดูยังไงนะจ๊ะ ว้าว
จอดไปเหรอ
โอ้อันนี้คือขึ้นเขาแบบต้องขึ้นเขาแบบระวัง อ่าเกาะคนขับดีดี you know โอ้ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้ว ซึ่งเราอ่ะจะต้องไปขึ้นรอบเรือรอบหกโมงให้ทัน แต่ว่าเราจะต้องไปที่ถ้ำก่อน เพราะว่าเราตั้งใจจะมาที่ถ้ำแต่ว่าตอนนี้เรายังมาไม่ถึงถ้ำเพราะว่าเราหลงทางนะคะ อ้าว ว้าว
ขับมอไซค์ต่อจากท่าหน้าบ้านประมาณ สิบห้า นาที เราก็มาถึงที่หาดแสมเป็นอีกหนึ่งหาดที่สวยของที่นี่เลยค่ะ ตัวหาดค่อนข้างยาวประมาณเกือบ หนึ่ง กิโล สามารถมองเห็นได้แบบกว้างๆเลย ถ้ามองจากมุมจุดชมวิวของเกาะล้าน หาดทรายของบริเวณเนี้ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ผสมด้วยเปลือกหอยและปะการังต่างๆ มีน้ำทะเลที่ใสเหมือนสีมรกต และบนหาดก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้เลือกเล่นด้วย หาดของที่นี่จะไม่ได้ยาวเท่าหาดตาแหวนนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวค่อยๆแวะเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสาย
เป็นอาหมวยอาหมวยพาเที่ยวนะคะ นี่สะพานที่เขาเรียกว่าสะพานเขียว โอ้ แสบอยู่นะ แดดแรงมากแก แดดแรงอยู่เด้อ นี่ วิวดีมาก วิวดีมาก เราจะต้องเดินผ่านซอกหินอย่างเงี้ยทุกคนแบบ ค่อนข้างต้องผ่านนะจ๊ะ ชึบชึบ แล้วก็ แนะนำให้ใส่รองเท้าที่มันใส่สบายแบบเป็นฟองน้ำรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยมา ห้ามใส่รองเท้าแตะหรือว่าแบบเดินเท้าเปล่ามาเด็ดขาด เพราะว่ามีความเป็นโขดหินมากๆเลย ทุกคนหน้าเป็นยังไง เนี่ยใครๆก็รู้ทริป เที่ยวทะเลฉบับคนกลัวแดดนะฮะ ต้องพกร่ม ก็คือปีหนึ่งผ่านไปเราก็จะให้รางวัลไอ้ร่มคันนี้ เพราะว่ามันสู้ชีวิตกับเรามาก นะ
ถัดมาฝั่งซ้ายเดินมาเรื่อยๆ จะมีสะพานไม้เก่า ที่ทอดยาวผ่านโขดหิน สุดทางจะมีถ้ำเล็กๆ เรียกได้ว่าเป็นมุมลับ เป็นมุมที่เราจะได้ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆ เราเดินตามเส้นสะพานมาเรื่อยๆ เดินมาจนถึงเส้นทางที่เต็มไปด้วยโขดหิน จุดนี้เรียกได้ว่าปราบเซียนต้องระวังนะคะ จนมาสุดที่บริเวณถ้ำทรงสามเหลี่ยม เราสามารถมาถ่ายรูปเพื่อเก็บภาพสวยๆได้จากตรงนี้ และถ้าคุณอยากเห็นวิวของชายหาดแบบสุดลูกหูลูกตา สามารถเดินขึ้นหลังถ้ำต่ออีกนิดหน่อยเพื่อไปยังจุดชมวิวได้ อย่างที่บอกไปก่อนหน้า เรือรอบสุดท้ายจะแล่นกลับฝั่งพัทยาในเวลา หกโมงตรง อย่างที่หลายๆคนรู้กันดีว่าช่วงเวลา หกโมงเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้าสวยสุดๆ และจุดจบของเรื่องนี้น่ะเหรอ
ตกเรือ ไม่รู้ว่าจะได้นอนนี่ต่อแต่ฉันจะจะเหมาเรือกลับบ้านแล้ว
ในบางทีจะอนุญาตให้ตัวเองผิดพลาดบ้างก็ได้ เพราะการหนีปัญหาสุดท้ายก็ไม่สามารถทำให้อุปสรรคหมดไป ยอมรับในความผิดพลาดนั้นและให้เวลากับมัน เมื่อถึงเวลาที่รู้สึกถึงความสงบจริงๆ ความเข้าใจก็จะค่อยๆตามมา
I see a glimpse of light. A new sun is coming up. So it
ค่าเหมาเรือ สองพัน บาทเหรอคะ
Feel the heat on your skin. A new fire is stirring up. I know, I know it's gonna happen. These dreams, they are for chasing. Don't stop, we got to keep
ขาไปกับขากลับคนละเรื่องเลยอะ
So come on, dare to be a dreamer.